โรงพยาบาลเกาะสมุยแถลงข่าวเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในกลุ่มเสี่ยง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายจักริดสุวรรณเทพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะสมุย แพทย์หญิงธัญพร กาญจนสุวรรณ หัวหน้ากลุ่มภารกิจพัฒนาระบบบริการสุขภาพ โรงพยาบาลเกาะสมุย นายบัญญัติเสวตเวช สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุย นางสาวพิษนรี อุดมอเนกลาภกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย แถลงข่าวเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยการส่องกล้องทางทวารหนักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สถานการณ์โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ผ่านมาพบผู้ป่วยที่ได้รับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สี่สิบเจ็ด ราย พบผู้ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ สามสิบ ราย จึงได้ทำการบำบัดรักษาอย่างต่อเนื่อง และเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ เจ็ด ราย โรงพยาบาลเกาะสมุยจึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยการส่องกล้องโคโลโนสโคป ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย ทำให้โครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่ผ่านมา จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมคัดกรองในโครงการจำนวน หนึ่งพันสามร้อย คน พบติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน ซึ่งกลุ่มนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ในอนาคต สำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ควรเข้ารับการตรวจเพื่อคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สำหรับโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงพยาบาลเกาะสมุยได้เตรียมการคัดกรองผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงช่วงอายุ ห้าสิบ จนถึง เจ็ดสิบ ปี โดยตั้งเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงที่ต้องตรวจคัดกรองจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แบ่งการคัดกรองออกเป็น สาม รอบ รอบละ ห้าสิบ คน ซึ่งได้ดำเนินการคัดกรองรอบแรกจำนวน สี่สิบเก้า ราย ตรวจพบติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่จำนวน สิบสอง คน แต่ยังไม่พบผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งการคัดกรองรอบที่สองและรอบที่สาม โรงพยาบาลเกาะสมุยจะดำเนินการในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งโครงการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เป็นโครงการหนึ่งที่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเกาะสมุย และโรงพยาบาลเกาะสมุย สาธารณสุขอำเภอเกาะสมุยให้ความสำคัญ เพื่อเป็นการป้องกันกลุ่มเสี่ยงให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และเพื่อทำให้สุขภาพผู้สูงอายุมีสุขภาพที่ดีห่างไกลจากโรคร้าย
คือในกลุ่มเสี่ยงนะครับคนไข้ที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีนะครับถึงแม้จะไม่มีอาการนะครับอยากให้มาตรวจอุจจาระนะครับตรวจอุจจาระก็คือตรวจง่ายๆว่าเรามี เลือดออกในทางเดินอาหารหรือเปล่านะครับแล้วก็ ในกรณีที่ตรวจแล้วมีผลบวกนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับพวกนี้ก็คือ อาจมีความจำเป็นที่จะต้องมาส่องกล้องซึ่งการส่องกล้องเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีอันตรายนะครับก็คือ เอ่อเราใช้เวลาส่องเนี่ยก็คือไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลคัดกรองมะเร็งลำไส้เนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เอ่ออาจจะทาง โรงพยาบาลทางรพสตหรือไม่ก็ทางโรงพยาบาลแผนกส่องกล้องของทางโรงพยาบาล เกาะสมุยได้เลยครับ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน